สวัสดีคุณครูทุกท่านนะครับ แล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านนะครับ
ครับผม
ผมอาจารย์แจ็คนะครับ มากับพี่ป๊อปเจ้าเก่านะครับ
ครับ ครับอาจารย์ป๊อปครับผม
ครับผมครับก็
ครับ
วันนี้นะครับต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆนะครับ ก็บอกว่า มีทั้งหมดสิบ สิบเอ็ดห้องเรียนนะครับ ที่จะมาเป็นตัวแทนในการเขาเรียกว่านำเสนอนำเสนอกระบวนท่านะครับ ผมขอใช้คำว่าเป็นกระบวนท่าเคลื่อนย้ายจักรวาลนะ ย้ายจากอะไรครับ ห้องเรียน passive ไปสู่ห้องเรียน active ย้ายจากซ้ายไปขวาเหมือนที่ท่านคุณหมอวิจารณ์ท่านพูดเมื่อสักครู่นี้นะครับ วันนี้เนี่ยผมว่าเราสองคนเนี่ยต้องบอกว่ามีวาสนามากๆเลย เพราะว่าอะไรฮะ
ครับ
ได้มาฟังอะไรดีๆตั้งสิบเอ็ดเรื่องนะครับ
ใช่
ซึ่งผมจะเรียนว่าอย่างนี้ นอกจากสิบเอ็ดเรื่องเนี่ยที่พวกเราในกลุ่มได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเนี่ยได้ความรู้แล้วนะฮะ ยังได้ความรู้ที่มาเติมเต็มในวันนี้จากผู้ทรงคุณวุฒิระดับประเทศนะฮะ อีกหลายท่านเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเลขาปิยะอัจฉริยะนะครับ ท่านดรเจือจันทร์จงสถิตอยู่นะครับ ท่านศาสตราจารย์นายแพทย์วิจารณ์พานิชก็ ที่เราได้พบเมื่อสักครู่นี้นะครับ ท่านรองศาสตราจารย์ดรดารณีอุทัยรัตนกิจนะครับ ท่านอาจารย์รุ่งนภาจิตโรจนรักษ์และท่านดรเบญจลักษณ์น้ำฟ้านะครับ ที่จะมาช่วยเติมเต็มด้วย นะครับ โอเค เป็นไงครับพี่ป๊อปตื่นเต้นใช่ไหมฮะทีนี้จะให้
ครับ
จะให้เราเราเอ่อเขาเรียกว่าฉาย teaser สิบเอ็ดเรื่องรวดนี่คง ใช้เวลานานเนาะเราคงไม่มี teaser เนาะ
ใช่
งั้นเราเข้าเรื่องเราเลยดีกว่าพี่ป๊อปเอ่อเรื่องแรกเป็นไงครับ
ครับผม ครับ เรื่องแรกนะครับเอ่อน่าจะตื่นเต้นครับเพราะว่าเป็นเอ่อโรงเรียนที่จะต้องเปิดตัวด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวอ่าจะขออนุญาตแนะนำนะครับโรงเรียนที่หนึ่งก่อนนะครับก็คืออ่าโรงเรียนบ้านเบิดนะครับอ่าโดยผู้นำเสนอนะครับก็คือคุณครูศิริกัญญาโบยทองนะครับจากสพปสุรินทร์เขตสองนะครับซึ่งเอ่อตัว นวัตกรรมตัวนี้นะครับก็คือเรื่องของนวัตกรรมกระบวนการ five step นะครับกิจกรรมคู่กับกิจกรรม พี แอล ซี คู่บัดดี้นะฮะสำหรับ ในวิชาภาษาไทยป ห้า นะครับคุณครูคุณครูทรายครับพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
อ่านิดหน่อยค่ะ
สบายสบายนะสบายสบายอย่าเครียดอย่าเครียดนะครับเอาเล่าสิ่งที่เราทำมานะอ่าหน้าตาสดใสนะครับผมเป็นคนแรกด้วยนะฮะพร้อมไหมเอ่ยพร้อมยัง
พร้อมค่ะ
เออต้องขออนุญาตเรียนอย่างนี้ก่อนนะว่าใช้เวลาสิบห้านาทีนะครับผมพยายามคุมเวลานิดนึงนะฮะโอเคครับผมอ่าถ้าพร้อมแล้วเรียนเชิญครูทรายเลยครับผม
ขออนุญาตแชร์
ครับเรียนเชิญครับ
ขออนุญาต share screen นะคะ
ครับเห็นเรียบร้อยแล้วครับผม
ไม่ต้องเปิดใจ ค่ะ ขออนุญาตแลกเปลี่ยนเรียนรู้ห้องเรียนประสิทธิภาพสูงด้วย Active Learning สู่ผลลัพธ์การเรียนรู้ของนักเรียนนะคะ ค่ะเรียนท่านผู้ทรงคุณวุฒินะคะ ท่านวิทยากรนะคะ เพื่อนครูจากโหนดอื่นนะคะ ดิฉันนางสาวศิริกัญญาโปยทองนะคะ ครูผู้สอนรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก นะคะ โรงเรียนบ้านเบิดอำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ตัวแทนเครือข่าย สพป.สุรินทร์เขตสองนะคะ ในการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning นะคะในทางเขตของเราได้ใช้นวัตกรรมการเรียนรู้ ห้า ขั้นตอน five step นะคะ ตั้งแต่ขั้นตั้งคำถามแสวงหาสารสนเทศนะคะ สร้างองค์ความรู้เรียนรู้เพื่อการสื่อสาร และก็ขั้นตอบแทนสังคมนะคะ โดยใช้กิจกรรม พี แอล ซี เป็นการพัฒนาการเรียนรู้ ซึ่งสูตร พี แอล ซี ของเราจะเป็นแบบ สอง สาม สาม สองตัวแรกคือวัตถุประสงค์ของการ พี แอล ซี จะใช้เพื่อแก้ปัญหากับเพื่อพัฒนา ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เราจะใช้ จุดประสงค์การเพื่อการพัฒนานะคะ เพื่อพัฒนาห้องเรียนแห่งคุณภาพนะคะ สามตัวแรกนะคะเป็นการ พี แอล ซี ระดับนะคะ จะมี สาม ระดับตั้งแต่ระดับ buddy ระดับชั้นเรียนและระดับระดับโรงเรียนนะคะ และ สาม ตัวสุดท้ายจะเป็นการ พี แอล ซี ระดับ buddy ของเราที่เรานำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน Active Learning คือตั้งแต่ขั้น Plan เป็นการวางแผนในการพัฒนานะคะ พัฒนาแผนการสอนแผน A ก่อนที่จะนำไปสอนก็จะเกิดเป็นแผนการสอนสมบูรณ์นะคะ เราเรียกว่าแผน B ซึ่งจะไปใช้ในขั้นดูนะคะ โดยมีคู่ buddy ของเราเป็นผู้สังเกตการสอนของเรานะคะ จากนั้นก็จะมาสะท้อนผลนะคะ สะท้อนผลการเรียนในห้องเรียนของเรา เราเรียกว่าขั้น C นะคะ จะเป็นวงจร พี แอล ซี ระดับ buddy ของเรานะคะ จะสะท้อนผลเป็นวัฒนธรรมองค์กรโรงเรียนบ้านเบิดของเรานะคะ ตัวนี้เป็นตัวอย่างการ พี แอล ซี ระดับ buddy นะคะ ในขั้นที่หนึ่งเป็นขั้นพัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้นะคะ โดยครูผู้สอนได้นำแผนการสอนของตนเองไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับคู่ buddy เพื่อให้ครู buddy ได้ช่วยเติมเต็มในกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ วิเคราะห์แผนการเรียนรู้ว่าส่วนไหนที่เรายังขาดหรือว่าต้องเติมเต็มนะคะ เราก็จะได้แผนการสอนที่สมบูรณ์ที่เป็นแผน B นำไปใช้ในการสอนขั้นที่สองซึ่งเป็นขั้นดูในขั้นนี้ก็จะมีคู่ buddy ของเรานะคะ ได้เข้ามาสังเกตการปฏิบัติการสอนนะคะ สังเกตพฤติกรรมการเรียนรู้ของนักเรียน โดยที่คู่ buddy จะเป็นเพียงผู้สังเกตเท่านั้น ร่วมกับครูโค้ชในโรงเรียนของเรานะคะ จากนั้นก็จะเข้าสู่ในขั้นที่สามเป็นขั้น C ขั้นสะท้อนผลการจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียน ที่คุณครูนะคะ ก็ได้มีโอกาสได้ประเมินตนเองนะคะ ผ่านการสะท้อนผลการปฏิบัติงานในแต่ละสามขั้นของเรานี่จะมีการอัดคลิปวิดีโอนะคะ เพื่อถอดบทเรียนร่วมกัน ซึ่งในขั้นขั้น C นี้จะเป็นการสะท้อนผลที่ครูบัดดี้ของเราได้มา สะท้อนผลการปฏิบัติงานในห้องเรียนพฤติกรรมการเรียนรู้ของนักเรียนนะคะที่เราได้สังเกตการเรียนรู้ของนักเรียนทุกคนนะคะว่ามีการ Active Learning ได้ทุกคนไหมคุณครูได้ดูแลเด็กได้ทั่วถึงไหมนะคะก็จะเป็นกิจกรรมที่เราไม่ได้ทิ้งเด็กคนไหนไว้ข้างหลังนะคะ อ่าพอเรา พี แอล ซี ครบทั้งสามขั้นแล้วนะคะโรงเรียนนะคะจะเป็นการ พี แอล ซี ระดับโรงเรียนที่เราได้จัดกิจกรรมถอดบทเรียนร่วมกันทั้งโรงเรียนเพื่อสรุปอภิปรายผลสำหรับการพัฒนางานในรอบต่อไป ในการ พี แอล ซี ก็จะมีการบันทึกผลการพัฒนางานนะคะ logbook เป็นร่องรอยหลักฐานการพัฒนางานของเราในแต่ละรอบนะคะ ตัวอย่างกิจกรรมการเรียนรู้นะคะในรายวิชาภาษาไทยนะคะที่ใช้กระบวนการ Active Learning Five Step ในชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะเรื่องการแต่งกาพย์ยานีสิบเอ็ด ตั้งแต่ขั้นของการเขียนแผนการสอนนะคะคุณครูก็ได้ศึกษาหลักสูตรมาตรฐานตัวชี้วัดนะคะในเรื่องของอมาตรฐานที่ท สี่จุดหนึ่ง นะคะตัวชี้วัดป ห้าทับหก ในการแต่งบทร้อยกรองและได้มากำหนดจุดประสงค์การเรียนรู้ เค พี เอ ของนักเรียนตั้งแต่ขั้นความรู้นะคะนักเรียนสามารถบอกฉันทลักษณ์การแต่งกาพย์ยานีสิบเอ็ดได้ถูกต้องขั้นทักษะนักเรียนสามารถแต่งกาพย์ยานีสิบเอ็ดได้ถูกต้องตามฉันทลักษณ์และเจตคติของนักเรียนที่ มีความมุ่งมั่นในการทำกิจกรรมนะคะจากนั้นนำมาออกแบบการเรียนรู้ Active Learning โดยที่คำนึงถึง การบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่เราตั้งไว้กิจกรรมการเรียนการสอน Active Learning ที่เน้นให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเองผ่านการเรียนรู้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการสร้างองค์ความรู้การวิเคราะห์สังเคราะห์ข้อมูลลงสู่การปฏิบัติงานของนักเรียนสู่ชิ้นงานของนักเรียนนะคะแล้วก็ต้องคำนึงถึงความเหมาะสมกับศักยภาพของนักเรียนซึ่งต้องบอกว่าโรงเรียนบ้านเบิดของเราเป็นโรงเรียนในชุมชนนะคะเป็นโรงเรียนขนาดกลางที่เราไม่ได้มีการสอบวัดของนักเรียนที่เข้าเป็นแยกเป็นห้องนะคะแต่เราจะมีการจัดการเรียนรวมตั้งแต่เด็กพิเศษเด็กบกพร่องทางการเรียนรู้นะคะเด็กพิการเรียนรวมหรือเด็กปกตินะคะเด็กเก่งก็จะรวมอยู่ในห้องเดียวกันซึ่งเราต้องคำนึงถึงศักยภาพของนักเรียนแต่ละคนนะคะเพื่อออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ให้นักเรียนทุกคนได้มีส่วนร่วมมากที่สุดนะคะ อ่าพอเราออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้เสร็จก็จะเป็นการออกแบบการวัดประเมินผลซึ่งเราต้องอ่าคำนึงถึงความสอดคล้องกับกิจกรรมและจุดประสงค์ที่เราตั้งไว้จะใช้การประเมินในระหว่างเรียนนะคะ เมื่อเราได้แผนการสอนจากการวิเคราะห์หลักสูตรมาแล้วนะคะก็จะเป็นแผน A ที่คุณครูได้นำไปแผนกับคู่บัดดี้ของเรานะคะคู่บัดดี้ก็จะคอยเติมเต็มในส่วนที่ยังขาดนะคะหรือว่าในส่วนที่เกินมานะคะเป็นการเสนอแนะเพื่อพัฒนาแผนการสอนร่วมกันคุณครูก็จะได้นำไปปรับนะคะเกิดเป็นแผน B เป็นแผนที่สมบูรณ์นะคะได้นำไปใช้สอนในขั้นดู ในห้องเรียนนะคะ อ่า พอเราได้แผนสมบูรณ์แล้วนะคะก็จะเป็นการสอนในห้องเรียนนะคะตั้งแต่ชั่วโมงแรกนะคะในแผนนี้จะมีสองชั่วโมงนะคะเพื่อที่ให้เห็นถึงขั้นของการนำ five step นะคะจนจบกระบวนการนะคะในขั้นที่หนึ่งนะคะก็จะมีคุณครูผู้ buddy ของเราได้เข้าไปสังเกตการสอนในชั้นเรียนนะคะจะเป็นขั้นที่คุณครูนะได้ฝึกนักเรียนในการตั้งคำถามนะคะในขั้นนี้เราจะเน้นในเรื่องของการให้นักเรียน สงสัยในสิ่งที่อยากเรียนรู้เกิดความอยากเรียนรู้แล้วนำไปสู่การหาคำตอบด้วยตนเองนะคะโดยคุณครูเป็นผู้กระตุ้นให้นักเรียนอยากเรียนรู้นะคะ ตัวนี้คุณครูก็ใช้สื่อนะคะเป็นบทอาขยานนะคะมาให้นักเรียนได้ฟังนะคะ จากนั้นคุณครูก็จะกระตุ้นนักเรียนโดยการใช้คำถามนะคะให้นักเรียนเกิดความสงสัยว่าเป็นคำประพันธ์ประเภทอะไรนะคะ โดยที่คุณครูก็ไม่ได้เฉลยนะคะว่าเป็นกาพย์ยานีสิบเอ็ด แต่ฝึกให้นักเรียนได้ตั้งคำถามหรือว่าได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนเพื่อนำไปสู่การหาคำตอบนะคะ จากนั้นก็จะเข้าสู่ขั้นที่สองนะคะเป็นขั้นแสวงหาสารสนเทศนะคะซึ่งนักเรียนไปหาคำตอบด้วยตัวเองนะคะเพื่อมา ตรวจสอบว่าสิ่งที่คุณครูได้เปิดให้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะคะเป็นคำประพันธ์ประเภทใดนะคะซึ่งนักเรียนชั้นป ห้า ของเราก็มีวิธีการแสวงหาสารสนเทศในสื่อการสอนที่ใกล้ตัวนะคะไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ที่มีอยู่นะคะสืบค้นผ่านอินเทอร์เน็ตนะคะแผนผังนะคะ YouTube แล้วก็การสอบถามคุณครูที่สอนนะคะ ในห้องข้างๆนะคะ แล้วก็มานำมาแลกเปลี่ยนนะคะนำข้อมูลสารสนเทศมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนนะคะ อ่าพอแต่ละกลุ่มออกมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะเราก็จะนำข้อมูลเหล่านั้นนะคะอ่ามาสร้างองค์ความรู้ความรู้ด้วยกันนะคะโดยการอ่าวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ วิเคราะห์ข้อมูลนะคะร่วมกันนะคะจนสรุปเป็นแผนผังของกาพย์ยานีสิบเอ็ดนะคะร่วมกันแล้วก็มีการเล่นเกมนะคะเพื่อเพื่อดูว่านักเรียนได้รู้ จริงหรือเปล่านะคะก่อนที่จะลงไปสู่การสร้างชิ้นงานนะคะ ตัวอย่างวิดีโอนะคะ
คำดีย่อมได้ดี ห่างไกลจากความทุกข์จิตผ่องใสใน
ก็จะไปสู่การสร้างชิ้นงานนะคะ เขาจะ แต่งกาบยานีสิบเอ็ดนะคะในหัวข้อที่กลุ่มสนใจนะคะโดยแต่ละกลุ่มจะไม่ซ้ำกันนะคะ จากนั้นก็จะเป็นขั้นที่สี่เป็นขั้นสื่อสารนะคะนำเสนอผลงาน โดยมีเพื่อนๆและคุณครูนะคะคอยตรวจสอบผลงานร่วมกันในความถูกต้องตามฉันทลักษณ์เพื่อที่ให้แต่ละกลุ่มได้นำไปปรับพัฒนางานของตนเองให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นและก็มีความถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะคะ พอเขาเรียนรู้ที่จะสื่อสารแล้วก็นำ จากกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนในขั้นที่สี่นะคะมาปรับปรุงพัฒนางานของตนเองก็จะไปสู่กระบวนการในขั้นที่ห้าเป็นขั้นของการตอบแทนสังคมที่นำผลงานของเราได้ไปเผยแพร่ความรู้ให้กับผู้อื่นนะคะไม่ว่าจะเป็นการจัดแสดงผลงานในชั้นเรียนนะคะการสอนเพื่อนในชั้นเรียนนะคะหรือสอนน้องๆในโรงเรียนของเราซึ่งเราเป็นเด็กประถมนะคะขั้นของการตอบแทนสังคมของเราก็จะอยู่ใน เล็กๆนะคะมุมเล็กๆก็คือมุมที่สอนเพื่อนพี่พี่สอนน้องนะคะเพื่อนๆในห้องสอน กันเองนะคะก็จะเป็นขั้นของการตอบแทนสังคมนะคะจบ five step นะคะในสองชั่วโมง ตัวอย่างผลงานนักเรียนก็จะเป็นกิจกรรมการแต่งคำประพันธ์กับยานีสิบเอ็ดของแต่ละกลุ่มนะคะก่อนที่จะนำไปสู่ผลงานชิ้นใหญ่นะคะที่นำไปเสนอหน้าชั้นเรียน การวัดและประเมินผลนะคะคุณครูวัดจากจุดประสงค์การเรียนรู้โดยใช้วิธีการวัดในด้านความรู้เรื่องการบอกฉันทลักษณ์นะคะใช้การทดสอบหลังเรียนเป็นแบบทดสอบหลังเรียนนะคะเฉลี่ยไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบในขั้นของทักษะการแต่งกาบยานีสิบเอ็ดใช้วิธีการตรวจผลงานโดยใช้แบบประเมินผลงานนักเรียนเฉลี่ยไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบและในขั้นเจตคตินะคะความมุ่งมั่นในการทำงานใช้วิธีการสังเกตโดยแบบประเมินพฤติกรรมการทำงานเฉลี่ยไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบ ตัวอย่างการวัดและประเมินผลของนักเรียนนะคะ ก็จะมีการให้คะแนนตามเกณฑ์ที่เราตั้งไว้นะ ตัวอย่างการเสริมแรงในเชิงบวกนะคะนักเรียนประถมจะชื่นชอบในการเล่นเกมและการ ใช้สติกเกอร์สะสมคะแนนนะคะจะใช้ สติกเกอร์ดาวนะคะหรือว่าสติกเกอร์หัวใจแล้วแต่ค่าของของเราที่เราจะออกแบบกิจกรรมนะคะเด็กๆเขาก็จะสนุกแล้วก็เกิด การ active นะคะเกิดการตื่นตัวตื่นเต้นที่จะเรียนรู้นะคะเป็นการกระตุ้นให้นักเรียนนะคะอยากเรียนรู้มากยิ่งขึ้นนะคะ การสะท้อนผลการจัดกิจกรรมโดยนักเรียนนะคะคุณครูจะมีแบบประเมินความพึงพอใจในแต่ละหน่วยการเรียนรู้ว่าสิ่งที่เรียนไปนักเรียนมีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะคะสิ่งที่อยากให้คุณครูเพิ่มเติมหรือว่าออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ในในคาบต่อไปนะคะเป็นการสะท้อนผลจากนักเรียนซึ่งในขั้นนี้คุณครูก็จะได้นำไปออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ในในคาบต่อไปในหน่วยอื่นๆต่อไป เมื่อเราจบในขั้นสอนนะคะในขั้นดูห้องเรียนก็จะเป็นขั้น พี แอล ซี ระดับ buddy ในขั้นสุดท้ายคือขั้นสี่เป็นขั้นสะท้อนผลโดย คุณครูนะคะที่เป็นคู่ buddy ของเราได้มาสะท้อนผลตั้งแต่ เราเรายังดูแลไม่ทั่วถึงในส่วนตรงนี้คุณครูก็จะได้ประเมินการสอนของตนเองไปในตัวด้วยนะคะเป็นการพัฒนาแผนของการสอนในคาบต่อไปนะคะ พอเราได้ทั้งสามขั้นตอนในการ พี แอล ซี นะคะเราก็จะส่งคลิปวิดีโอลงในไลน์กลุ่มโรงเรียนก็จะเป็นขั้นถอดบทเรียน พี แอล ซี ระดับโรงเรียนร่วมกันต่อไปนะคะ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะคะนักเรียนได้รู้จักแสวงหาวิธี หาความรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลายนะคะจากการแสวงหาสารสนเทศนักเรียนได้วิธีการนำข้อมูลมาสังเคราะห์วิเคราะห์นะคะเพื่อสร้างเป็นองค์ความรู้ร่วมกันนะคะเกิดเป็นทักษะการทำงานเป็นทีมความรับผิดชอบต่อหน้าที่และการเรียนรู้ร่วมกันอย่างมีความสุขนอกจากนี้นักเรียนก็ยังได้ฝึกทักษะการนำเสนอนำไปสู่ความกล้าแสดงออกและการสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไปนะคะ สะท้อนผลการเรียนรู้ของนักเรียนและภาพแห่งความสำเร็จที่โรงเรียนบ้านเบิดของเราได้จากกิจกรรม Active Learning นะคะ กลับมา ตัวนี้ก็จะเป็นการสัมภาษณ์นะคะนักเรียนหลังจากที่เรียนรู้ไปแล้วนะคะก็จะมีตั้งแต่เด็กที่เป็นเด็กกลุ่มเด็กเก่งนะคะเด็กกลุ่มปานกลางหรือว่าเด็กพิเศษนะคะที่เราได้สอบถามการเรียนรู้ของนักเรียนนะคะ ภาพแห่งความสำเร็จที่โรงเรียนบ้านเบิดของเรานะคะ และนี่ก็เป็นผลจากการสะท้อนผลการเรียนรู้และภาพแห่งความสำเร็จที่เกิดขึ้นกับโรงเรียนบ้านเบิดของเรานะคะในส่วนตรงนี้นะคะเกิดจากความร่วมมือของทุกภาคส่วนนะคะตั้งแต่ท่านผู้อำนวยการที่เป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงทุกด้านให้เพื่อพัฒนาครูทุกคนให้เป็นครูมืออาชีพนะคะทีมโค้ชจากสพป.สุรินทร์เขตสองที่เข้มแข็งที่มาพัฒนาร่วมกันนะคะทั้งระบบนะคะส่งผลไปสู่นักเรียนของเราที่เกิดการเรียนรู้อย่างแท้จริงและเกิดเป็นภาพแห่งความสำเร็จที่ชุมชนของเรานักเรียนของเราครูของเรานะคะเขตของเราเกิดความภาคภูมิใจนะคะแม้ว่าเราจะเป็นเพียงแค่โรงเรียนขนาดกลางที่อยู่ในชนบทเป็นเพียงเขตสองที่เป็นเขตเล็กๆนะคะแต่เราก็มาไกลได้ขนาดนี้นะคะส่วนหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือขอบคุณทางโครงการกสศที่ทำให้เราได้พัฒนาตนเองอยู่อย่างสม่ำเสมอสู่การเรียนรู้ของนักเรียนสู่ผลลัพธ์การเรียนรู้ให้กับนักเรียนอย่างแท้จริงค่ะก็ขอขอบคุณเพียงเท่านี้ค่ะขออนุญาตแลกเปลี่ยนเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณคุณครูทรายด้วยนะครับรักษาเวลาได้ดีมากนะครับผม
นะฮะ ครับโอ้นี่ผมก็ได้ความรู้เลยนะครับเนี่ย
อ่า
คิว เอส ซี ซี เอส เนี่ย five step เนี่ยนะครับ แต่เดิมเนี่ย
เล็กพริกขี้หนูจริงๆโรงเรียนเล็กๆแต่ว่าพริกขี้หนูนะอาจารย์แจ็คนะ
ครับ แต่เดิมเนี่ยเราเคยคิดว่า จะทำกระบวนการนี้จะทำได้แต่ในโครงงานนะครับเนี่ยในปรากฏว่าเขาก็ทำในรายวิชาภาษาไทยได้ดีมาก แล้วก็ในเรื่องของใน Learn to Service เนี่ย จริงๆแต่เดิมเราเคยคิดว่าจะต้องเอาไปแก้ปัญหาสังคมนั่นนี่แต่ว่าเรานึกลืมนึกไปว่าการถ่ายทอดความรู้มันก็เป็นการ service อย่างหนึ่งเนาะ นะครับเยี่ยมมากเลยครับคุณครูทรายครับ
ครับผม
ครับ ครับก็ จบไปแล้วนะครับหนึ่งโรงเรียนนะครับทีนี้เราไปโรงเรียนต่อไปนะครับ